ตรงทุ่งครุนี่แหละที่ทำให้รู้ว่ามีร้านข้าวหน้าอาหารญี่ปุ่นที่ถูกจนงง ไม่รู้จะเรียกร้านลับได้ไหม แต่ถ้าไม่เข้าปั๊มก็คือไม่รู้แล้วราคาแบบหลักสิบแล้วมีกะเพราเนื้อแท้ของบางโตที่เสิร์ฟพร้อมไข่เยิ้มๆแล้วอยู่สลังสุดเลยในปตทเลียบด่วนทุ่งครุ ชื่อร้าน hopesushi แต่งร้านน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้ใครจะคิดว่าเดินเข้าไปข้างในจะไปเจอซารุราเมงที่ราคาเซ็ตละหกสิบเก้า บาท ข้างในมีโต๊ะให้นั่งเป็นห้องแอร์ด้วยนะทุกคน แล้วก็เปิดเพลงให้ฟังด้วย เราสามารถสแกนสั่งอาหารที่โต๊ะแบบนี้ได้เลย ถ้าเป็นข้าวทงคัตสึก็สามารถปรับระดับความเผ็ดได้แล้วทุกคนดูอันเนี้ยแปดสิบเก้า บาท ใครจะคิดว่าชื่อร้านซูชิจะมียากิโซบะสปาเกตตี้รามงราเมงข้าวนงข้าวหน้าเยอะไปหมด เมนูที่เรากับเพื่อนชอบมากคือข้าวปลาซาบะย่างที่เขาจะ burn มาหนังกรอบๆหน่อยตัวยาวสุดจานแล้วราดซอสฉ่ำๆทุกคนเซตเนี้ยคือ แปดสิบเก้า เอง แล้วไม่ใช่แค่อาหารญี่ปุ่นอาหารไทยอย่างกะเพราไก่ที่ใช้เนื้อเกรด ซี พี อ่ะทุกคนเอามาผัดกับพริกแห้งแบบนี้ สี่สิบเก้า บาท เพิ่มไข่ก็ สิบ บาทเองกะเพราเนื้อเขาก็ใช้เกรดเนื้อแท้ที่เป็นของบางตัวทุกคนแล้วทอดไข่ดาวมาแบบเยิ้มๆเลย ที่ญี่ปุ่นไม่มีแซลมอนน้ำปลาร้านะคะ แต่ว่าร้านอาหารญี่ปุ่นร้านนี้คือมี ส่วนราเมงเราสั่งเป็นมิโซะราเมงกุ้งทอด จะคล้ายๆเนื้อกุ้งบดปั้นแท่งทอดกรอบนะคะ ซึ่งความเป็นซุปมิโซะก็จะมีความรสชาติเค็มๆนัวๆ อันนี้เราสั่งไข่ออนเซ็นมาเพิ่มด้วยทุกคน สิบ บาท ส่วนเมนูแซลมอนดองกินแทบไม่ทันเพื่อนเลยทุกคนเพื่อนบอกน้ำจิ้มเขาแซ่บมาก ร้านนี้เขาเปิดมาไม่ต่ำกว่า ห้า ปีแล้วนะคะ เพิ่งมาขยายเพิ่มที่ปตทเลียบด่วนทุ่งครุนี่แหละ อันนี้ซารุราเมงที่เราบอกว่าเสร็จแล้ว หกสิบเก้า บาท คือตาเหลือบไปเห็นว่าเขารับคนละครึ่งด้วยนะ เป็นร้านข้าวหน้าอาหารญี่ปุ่นที่ถูกที่สุดในชีวิตที่เคยเจอแล้วเนี่ย จะสั่งผ่านพี่ไรเดอร์หรือจะใช้สิทธิ์นัวที่ร้านก็กด save กดแชร์ไว้เลย